พี่ต้นวิ่งขึ้นศาลนะคะ แอบมาแอบดูมิมี่มาไหม มิมี่อยู่นู่นนะคะวิ่งไปหลังบ้านแล้ว เห็นเราแล้ว มาแล้ว ทุกคนสวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้มาวิ่งค่ะ แรงดีแรงดี สวัสดีค่ะพี่แหววสวัสดีค่ะ
อยากถ่าย
เดี๋ยวเราวิ่งเรามามีในมือมีของกิน ค่ะ
เอามาให้อาชิโร่
อ๋อเอามาให้อาชิโร่อ๋อ
ไม่รู้จะเจอมันไหม
เจอ
พี่ก้อยเจออย่างป้าพี่ก้อยทำไมเหงื่อเยอะขนาดนี้แล้ว
แต่ พี่ก๊อฟฝากของมาค่ะ
ก็เลยมาแต่เช้า
ก็เลยวิ่งข้ามสะพานมาเอามาส่งเขา ด้วยเพจ 6.2 ค่ะ
ต้องรีบกว่านั้นเลยเหรอคะ ไหลปิ้งปิ้งปิ้งแล้วค่ะพี่ก้อยค่ะ